สวัสดีครับผมตะวันนะครับจากเชียงรายครับ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณคุณโจนะครับที่สร้างแคมป์ดีๆนะครับให้กับพวกเราแล้วก็พี่สาวสุดที่รักของผมคือพี่ละสา นะครับที่ให้ผมได้เข้ามาร่วมแคมป์นี้ สิ่งที่ประทับใจอันดับแรกคือ มิตรภาพครับโดยเฉพาะ The Winner ครับ แต่ที่ประทับใจมากกว่านั้นนะครับคือพี่ๆสตาฟทุกคนนะครับที่มีวิธีสุดยอดจริงๆที่เค้นศักยภาพให้เราครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ
เป็นไรกันเป็นไร ฟังเรื่องก่อน
และสุดท้ายนี้นะครับขอ ฝากทฤษฎีให้ทุกคนนะครับว่าทฤษฎีของแรงดึงดูดนะครับคุณคิดยังไงคุณก็จะได้อย่างนั้นครับ
โอเคครับ